สวัสดีครับ วันนี้ผมมีประเด็นร้อนๆ ที่ทำเอาโซเชียลแตก คือแบบมันไม่ใช่แค่เรื่องการแสดงสุดปังของ BLACKPINK ใน Deadline Tour นะ แต่เป็นน้ำตาของอดีตบอสใหญ่ของค่าย YG ฮะ อย่างคุณ Yang Hyeon Seok ที่โดนกล้องจับได้เต็มๆฮะ กลางคอนเสิร์ต Deadline Tour ของสาวๆ BLACKPINK เลยจ้า เอาจริง ตอนภาพออกมาทั้งแฟนไทย แฟนเกาหลี แฟนนานาชาติ คือเสียงแตกเป็นสองฝั่งทันที บางคนก็บอกว่า โอ้ย ป๋าร้องไห้เพราะซึ้งอ่ะ ได้ดูลูกสาวขึ้นเวทีใหญ่ระดับโลกอีกครั้ง แฟนคลับเยอะขนาดนี้จะไม่ปลื้มยังไงไหว แต่ขณะที่อีกฝั่งก็มาแบบ เอ่อ หรือที่น้ำตาแตกเพราะเครียดปะวะพี่ เหตุเพราะมีดราม่าก่อนคอนเสิร์ตหลายดอกเลยนะ ไหนจะเรื่องบริษัทที่กำลังจะไปไม่รอด ไหนจะเรื่อง BLACKPINK ที่ตอนนี้มาแรงมากแบบควบคุมไม่ได้แล้วด้วย ยิ่งไปกว่านั้น หลายคนมองตรงกันว่า Deadline Tour คงเป็นทัวร์รอบโลกครั้งสุดท้าย ที่สาวๆ แสดงทัวร์คอนเสิร์ตภายในนามค่าย YG Entertainment แถมยังมีคนสังเกตท่าทางป๋าอีกนะ บอกว่าแบบตอนยืนดูโชว์เหมือนจะนิ่งๆ แต่พอเพลง Whistle ดังขึ้นปุ๊บ น้ำตาก็เริ่มคลอ บางคนถึงกับตั้งชื่อให้เลยว่า น้ำตาแห่งการตระหนักรู้ แล้วไม่ใช่แค่แฟนๆ เท่านั้นนะครับ แต่ดันมีนักข่าวเข้ามาเสริมอีก บอกว่าป๋าอาจจะรู้สึกว่า BLACKPINK ตอนนี้กลายเป็น global icon แบบเต็มตัว แถมแต่ละคนก็มีพลังในการตัดสินใจสูงมาก แล้วก็ไม่ได้อยู่ภายใต้ค่ายเท่าเมื่อก่อนแล้ว อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าไม่ได้อยู่ภายใต้ค่าย หรือตอนนี้ค่ายไม่สามารถควบคุมพวกเธอได้อีกแล้วครับทุกคน อ่าสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วแบบ ใครวะป๋า Yang Hyeon Seok ทำไมแฟนๆ ถึงเดือดเรื่องน้ำตาเขาขนาดนี้ ผมขอเล่าย้อนแบบรวบรัดเลยนะฮะ ป๋าที่เราพูดถึงเนี่ย คือผู้ก่อตั้งค่าย YG Entertainment เลยนะฮะ คือพูดง่ายๆ คือ YG เป็นค่ายอันดับต้นๆ ได้แบบทุกวันนี้ก็เพราะพี่แกนี่แหละที่ปั้นศิลปินเจ๋งๆ ออกมาเพียบ ถ้าใครทันวง Big Bang สมัยก่อนก็จะรู้เลยว่า โอ้โห ป๋าแกนี่แหละ คือเจ้าพ่อแห่งการปั้นบอยแบนด์ ปั้น G-Dragon ที โอ พี แทยังจนดังระเบิด แล้วต่อมาก็ถึงคิวของ BLACKPINK ที่ป๋าคือคนดูแลเองกับมือ คัดเลือกเองทุกขั้นตอนแบบละเอียดสุดๆ เลยครับ คือกว่าจะเดบิวต์ได้แต่ละคนเนี่ยฝึกกันเป็นปีๆ บางคนเกือบจะไม่ได้เดด้วยซ้ำ เพราะพี่แกมีสไตล์เป็นของตัวเองเลยนะ คนที่จะได้เดต้องเป๊ะ ต้องปัง ต้องมีเอกลักษณ์ของตัวเอง ไม่ใช่ทุกคนจะได้เดเมื่ออยู่ในมือป๋าหยาง พูดง่ายๆว่าป๋าน่ะเหมือนเป็นพ่อของเด็กฝึกในตึก YG เลยก็ว่าได้ ถึงแม้ว่าหลังๆจะมีดราม่าเยอะ แต่ในสายตาหลายคนป๋าแกก็ยังเป็นคนที่มีบทบาทโคตรใหญ่ในชีวิตของ BLACKPINK ตั้งแต่วันแรกที่เจอกัน ยันวันนี้ที่กลายเป็นคนดังระดับโลกไปแล้ว พองั้นน่ะ พอเห็นป๋าแกมายืนดูคอนเสิร์ตของ BLACKPINK แล้วมีน้ำตาขึ้นมา ทุกคนก็เลยแบบ เอาแล้ว น้ำตานี้หมายความว่าไงกันแน่วะ และทันทีที่มีภาพและคลิปหลุดออกมา โซเชียลแทบแตกครับ ชาวเน็ตเสียงแตกเป็นสองฝั่งทันที ฝ่ายแรกบอกว่าเป็นน้ำตาแห่งความภูมิใจ น้ำตานั้นคือความซึ้งใจ ป๋าภูมิใจในตัวเด็กๆ ที่เขาปั้นมากับมือ เขาอยู่กับเด็กๆ ตั้งแต่ก่อนเดบิวต์ฝึกหลายปี มันคนมาเกือบ หก ปี เห็นพวกเธอเติบโตจากเด็กฝึกธรรมดา จนวันนี้ BLACKPINK กลายเป็นวงหญิงอันดับหนึ่งของโลก ใครจะไม่ร้องวะ แฟนๆ บางคนบอกว่า BLACKPINK คือผลผลิตที่ทรงพลังที่สุดของ YG เทียบเท่า Big Bang ในยุคทอง อีกฝั่งก็บอกว่า เฮ้ย น้ำตานี้อาจจะไม่ได้ความซึ้งนะ แต่มันคือความเครียดก็ได้ เพราะช่วงนี้สถานการณ์เงินของ YG ก็ไม่มั่นคง BLACKPINK ก็ไม่ได้อยู่ในสัญญาแบบ Exclusive กับค่ายแล้ว หุ้น YG ก็ร่วงเอาร่วงเอา แล้วแล้วสาวๆแต่ละคนก็เปิดบริษัทของตัวเองกันแล้วด้วยนะ บางคนถึงก็บอกว่าน้ำตานั้นไม่ได้มาจากความซึ้ง แต่มาจากกราฟหุ้นที่ดิ่งลงแบบสไลเดอร์ในสวนสนุก ในขณะที่บางคนก็มองแบบกลางๆอะว่า ไม่ต้องทะเลาะกัน ป๋าแกอาจจะร้องไห้ทั้งเพราะภูมิใจ และเพราะเครียดก็ได้ เพราะเด็กๆที่แกสร้างมากับมือไปไกลมากจริง ๆ แต่พอหมดสัญญาความสัมพันธ์ก็ต้องเปลี่ยนไป เห็นคนที่ตัวเองสร้างโตจนไม่ต้องพึ่งเราแล้ว ก็ทั้งดีใจและเศร้าใจพร้อมกันมันคือ bitter sweet นะเพื่อน อารมณ์แบบร้องไห้แล้วบอกตัวเองว่าดีใจเว้ย แต่กูจะอยู่ยังไงต่อวะเนี่ย ทีนี้ผมจะพาทุกคนเข้าสู่โหมดสาระกันหน่อยนะครับ เขาบอกกันว่าในเชิงจิตวิทยา น้ำตาในงานใหญ่ ๆ แบบนี้ มักเกิดจากการปลดปล่อยอารมณ์สะสม ผ่านมาทั้งความกดดัน ความเหนื่อย ความฝัน ความหวัง พอมาเห็นผลงานของตัวเองเป็นที่รักของคนทั้งโลก เพราะป๋าแกปั้นสาวมากับมือ นี่คือน้ำตาที่บอกว่านี่คือจุดสูงสุดที่ทำได้แล้ว ถ้าให้ผมเปรียบเทียบนะ Big Bang คือผลงานสร้างในยุคแรก แต่ BLACKPINK คือผลงานสร้างในยุคทองของเขาครับ อารมณ์เหมือนคนที่ฝันครั้งหนึ่งในวัยหนุ่ม แล้วเริ่มฝันอีกครั้งในวัยผู้ใหญ่ แล้วเห็นว่าความฝันที่สองไปไกลกว่าเดิมครับ แต่เหตุการณ์หนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือ YG เกิดภาวะวิกฤตทางการเงิน หลังสาวๆ BLACKPINK หมดสัญญา หลังปี สองพันยี่สิบสาม ที่ BLACKPINK หมดสัญญาและไม่ต่อในฐานะศิลปิน Exclusive กับ YG
ราคาหุ้น YG ตกลงอย่างมีนัยสำคัญ มูลค่าบริษัทลดลง นักลงทุนจำนวนมากถอนความเชื่อมั่น รายได้หลักของ YG มาจากคอนเทนต์ BLACKPINK ไม่ว่าจะเป็นเพลง ทัวร์ สปอนเซอร์ YouTube แล้วก็ Merchandise ซึ่งคิดเป็นสัดส่วนมากกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้รวม ศิลปินรุ่นใหม่ในค่ายอย่าง Baby Monster ยังอยู่ในช่วงบ่มเพาะและยังไม่สามารถแทนที่รายได้ของ BLACKPINK ในระดับเดียวกัน ดังนั้นบางคนจึงมองว่าน้ำตาของป๋าคือการรับรู้ว่าทั้งบริษัทพึ่งพา BLACKPINK มากที่สุด แต่หลังจาก BLACKPINK กลายเป็น global icon ที่บริหารงานเองบางส่วนผ่านบริษัทของสาวๆแต่ละคนแล้ว ทางค่ายกลับกลายเป็นพันธมิตรที่ต้องร้องขอ มากกว่าที่จะเป็นเจ้าของผลงานโดยตรง นั่นแหละครับ มันเลยมีบางคอมเมนต์ในโซเชียลบอกว่าน้ำตานั้นไม่ใช่เพราะดีใจ แต่เพราะรู้สึกตัวว่าเขาไม่ได้เป็นเจ้าของ BLACKPINK แล้วต่างหาก ชาวเน็ตที่เป็นแฟนตัวยงของค่าย YG ได้แสดงความคิดเห็นว่า ป๋าอาจมีความกังวลลึกๆ ว่าหาก BLACKPINK ไม่กลับมาทัวร์กับค่ายอีก ถ้าสาวๆตัดสินใจไม่ใช้โครงสร้างของ YG แม้แต่นิดเดียวในอนาคต หากศิลปินรุ่นใหม่ไม่สามารถดึงรายได้หลักมาได้ทัน นั่นอาจหมายถึงจุดจบของ YG ที่เขาสร้างมากับมือก็ได้ และการที่คอนเสิร์ต Deadline บัตรขายหมดเกลี้ยงในไม่กี่นาที สร้างรายได้หลายพันล้านวอน ก็อาจเป็นภาพชัดที่สุดแล้วครับ ว่าใครคือเสาหลักของ YG อย่างแท้จริง สำหรับความคิดของผมนะ ผมมองว่าส่วนหนึ่งป๋าแกก็ภูมิใจในตัวสาวๆอยู่แล้ว แต่อีกส่วนหนึ่งคือกลายเป็นว่าตอนนี้เขาต้องนั่งดู BLACKPINK เป็นฝ่ายที่เลือกว่าจะร่วมมือหรือไม่ร่วมมือกับ YG ต่างหาก เขารู้ดีครับว่าบริษัทที่เขาสร้างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป น้ำตาแห่งความเครียดจึงไม่ใช่แค่จากผลประกอบการเพียงอย่างเดียว แต่อาจจะมาจากความรู้สึกหมดอำนาจ และความเป็นจริงใหม่ที่เขาต้องยอมรับ และผมเชื่อว่าต้องมีส่วนที่อยู่ก้นบึงในหัวใจที่เขาภูมิใจกับสาวๆ BLACKPINK ที่เขาปั้นมากับมือด้วย สุดท้ายนี้ ใครอยู่ทีมน้ำตาแห่งความภูมิใจ หรือน้ำตาแห่งความเครียด หรือทีมกลางๆ แบบร้องเพราะทั้งรักทั้งแค้น มาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขอบคุณที่รับชมและติดตาม คลิปนี้ไปก่อนจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ